ไปเหยียบตรงเลขสองเลยค่ะ
เหยียบมันเลยค่ะ มันไม่เจ็บเหยียบมันเลย โอเค ขวามาที่เลข
หก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เก้าสามเหลี่ยมน่ะเลขเก้า
ไม่ใช่
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
เลขเก้า
ขวามาที่เลข
เก้า
เก้าไปเก้าเก้า
เก้าเก้าเก้าเลขเก้าปึ๊บ ซ้ายมาที่เลข
เจ็ด
เจ็ด ขวาไปที่เลข
ห้า
สองคือทางหลัง
เลขเลขเลขที่เรายืนเมื่อกี้
คือทางหลัง
สอง
เดี๋ยวแม่แม่มันสิบ่เห็น
เลขสอง ขวาอ่าซ้ายไปที่เลขสอง ใช่ มันมันห่างเกินได้ได้อันนี้ตัว V เนาะเอ้ยไม่ใช่สามเหลี่ยม ท่าที่สองก็คืออะไรคะ
ข้าวหลามตัด
อ่าข้าวหลามตัดข้าวหลามตัดยืนอยู่ที่เลขข้าวหลามตัดยืนอยู่ที่เลขสองอุ้ยหนูทำอย่างนี้ให้ยังตอบเลขห้าโอ้โหเศร้าใจ
ข้างหลังกับหาเนาะ
อ่ะข้าวหลามตัดยืนอยู่ที่เลขสองนะคะขาขวามาที่เลขเฮ้ยเฮ้ยข้าวหลามตัดค่ะข้าวหลามตัด
ขาขวา
ขวาไปที่เลขซ้ายมาที่เลข
สี่
ขวามาที่เลข
แปดแปดอยู่ไหนคะโอเคขวาขวา
ซ้ายมาที่เลข
แปด
อ่าทีนี้เราจะกลับขวาไปที่เลขหกค่ะ
กลับขึ้นมาหก
ซ้ายมาที่เลขสี่ค่ะสี่สี่ค่ะขวาไปที่เลขขวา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 ซ้ายมาที่เลข
สอง
ค่ะอ่าทีนี้ท่าที่สามปล่อยแสงท่าอะไรอ่าเครื่องหมายกากบาทกากบาทเราเริ่มที่เลข
ห้าห้า
เลขห้าค่ะเลขห้า
ใช่
อ่ะ
เอามาเก็บ
ทั้งสองข้างค่ะทั้งขวาและซ้ายอยู่ที่เลขห้า
โอเคค่ะ
เรายืนอยู่ที่เลขห้าเราจะไปที่ขาซ้ายขาขวาไปที่เลข
เก้า
เก้าค่ะเก้า
เราจำไม่แน่เลยเพราะจะไป
อ่าขาซ้ายมาที่เลขเจ็ดค่ะเจ็ดอ่าขวาไปที่เลขห้า
ขวามา
ซ้ายมาที่เลขห้าขวาไปที่เลขสามซ้ายไปที่เลขหนึ่งหนึ่งค่ะหนึ่ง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 ค่ะ
ไม่เป็นหนึ่ง
หนึ่ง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 โอเคขวามาที่เลขห้าซ้ายมาที่เลขห้าโอเคขอบคุณค่ะ
เนี่ย
เอาไป
สามค่ะอ่าส่วนใหญ่นะ